สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่ Imperial สำโรงนะครับ วันนี้ว่าจะพาทุกคนมา ดูงาน อร่อยมงลงนะครับ นี่งานจัดอยู่ที่ Imperial สำโรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันครับว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับที่นี่ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันเสาร์ที่ 7 เดือนมิถุนายนปี 2568 นะ ตอนนี้ก็เป็นป้ายเข้างานก่อนนะ อร่อยมงลง Food Festival ร้านแรกก็มีคุกไก่ฉีก อันนี้เป็น หมูกรอบ น้ำพริกหนุ่มครับ180 บาท โทษครับ ขนมไทยนะครับ กันแตงโม ลูกชิ้นปลาเยาวราชครับ อารีรสเด็ด ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไก่ย่างจีรพันธ์ครับ อันนี้ก็เป็นร้านปลาทูมหาชัยนะครับ โอเป็ดของเด็กเมืองตัน ของเด็กเมืองตรังครับ น่ากินอยู่นะ สุวิมลหอยจ้อ อันนี้ตู่ไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ น่ากินมาก ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ขอพวกเอาสีนะ เดี๋ยวพ่อโอนตังค์ให้นี่เมื่อวานแขก นี่ไปแข่งอะไร โอ้
ตัวเท่าไหร่ครับพี่
220ค่ะ ครึ่งตัว130ค่ะลูกค้า อันนี้พร้อมทานแล้ว
เอาครึ่งตัวได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะอะไรดีคะ จ้า ส่วนคอได้เนาะ ข้าวเหนียวด้วยไหม
น่ากินมาก นี่ได้มาแล้วครับไก่ย่างเขาสวนกวางไปครับเดินกันต่อ
ปูปูนาดองค่ะชิมก่อนได้นะคะ
โอ้นี่เป็นขนมเป็นแหนมนะ โรตีสายไหมนะครับเนี่ย กล้วยปิ้ง เฉอยชำแฉะ เบญจรงค์โรตีชาชักปัตตานีนะครับ เป็นร้านขนมไทย น่ากินมาก ของผมเอาขนมใส่ไส้20ตอนที่ร้านแก้มใสเปาจีครับนี่ แก้มใสเปาจีนะ ร้านกุยช่ายราชวัตร และจางบัวอัมพวาครับ โชคอำนวยซูชิ ร้าน เจ๊แมนลูกชิ้นแซ่บ กระเทยนะครับ โอ้ร้านนี้คิวยาวมาก ขนม บ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอม ดูลูกค้าครับ ลูกค้าอย่างเยอะ คนต่อคิวอย่างเยอะ นี่ครับ คิวเยอะมาก ทางแถวอยู่ตรงไหนครับเนี่ยเหรอ
นู่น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 
<laughs> โอ้นะทุกคน แถวก็คือวนสองแถวอะ ขายดีจริง
โอ้เป็นขิง
ขนมปังเวอร์นะ ทีเด็ดยำ
ว่าอื่นน่ากินนะแต่คนเยอะ
อันนี้ลูกชิ้นเงินล้าน โทษครับ โห ไม้จิ๋วอะ ไม้เล็กๆนี่กี่บาทนะครับ
ชุดละ30ค่ะ
ชุดละ30นะทุกคน อันนี้ยำวุ้นเส้นโบราณสูตรคุณยายนะครับไปคิว น่าทานมากนี่ร้านคุณชายหมูกรอบครับ คนเยอะอีกแล้ว คนเยอะปกติอยู่แล้วครับร้านนี้ ราคาก็ขายตามนี้นะครับ นี่พี่อาร์ตก็กำลังสับหมูกรอบอย่างขมักเขม้นนะครับ ลูกค้าเยอะมาก ค้าแน่นเลย เป็นร้านขายแกงนะทุกคน ร้านชื่อร้านก้าวแกงใต้นะ อันนี้ก็เป็นร้านติ่มซำหลังจวนนะครับ มีซาลาเปามันโถนะครับ ขนมจีบ ร้านเกาลัดคั่วสดหัวเล็กนะครับ ทุเรียนหมอนทอง ภูเขาไฟก็มีครับ ลุงยาหอยทอดนะครับ ก็โดนัทญี่ปุ่นครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านสมทรงเป็ดย่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเป็ดครับ ตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลย มีหลายไซส์หลายราคานะครับ แล้วก็เขาจะมีทำเป็นใส่กล่องเอาไว้แบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านกระเพาะปลาท่าดินแดงนะครับ เขาก็จะมีขายพวกบะจ่างด้วยนะ นี่ดูกระเพาะปลาน่ากินมากครับ โอ้โห น้ำลายไหล ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านไข่ปิ้งในตำนานนะครับ ชื่อร้านลุงใจไข่ปิ้งนะ ก็เขาจะขายเป็นแก้วละ20 บาทนะครับ ได้ไข่2ฟองนะ นี่ไข่ปิ้งลุงใจจะมีให้เลือก6ระดับนะทุกคน ตามนี้เลย มีโต๊ะเครื่องปรุงแล้วก็ให้นั่งกินหน้าร้านแบบนี้นะครับ ของผมก็สั่งมากิน2แบบนะ เป็นเบอร์3ไข่ตานีแล้วก็ เบอร์5ที่เป็นไข่เกือบสุกนะครับ ส่วนตัวนี้ผมชอบเบอร์3ที่สุดนะ เป็นไข่ตานีนะ เละๆนิ่มๆกำลังดีนะครับ ส่วนร้านนี้ก็คนเยอะไม่แพ้กันครับ ลูกชิ้นหมูหันครัวลุงลงนะครับ อยู่ข้างๆร้านคุณชายหมูกรอบนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ สำหรับงานอาโหร่ยมงลงก็จะจัด ตั้งแต่วันนี้นะ ถึงวันที่ 11 เดือนมิถุนายน ปี 2568 ครับ ที่ Imperial World สำโรง งานจะจัดอยู่ตรงชั้น1นะครับ นี่ บริเวณทางเข้านี้เลย เดินเข้ามาหน้าห้างก็จะ เจอบูธจัดงานอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมเดินออกไปดูหน้าห้างให้ เดินออกมาครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับผม ถ้าใครมา BTS ก็มาลงที่สถานีสำโรงครับ เดินสกายวอล์กมา นี่ ลงหน้าห้างเลย โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย